เขาไลฟ์ในทวิตเตอร์ ไลฟ์ฟรีเริ่ม6 โมงเช้า นอนอยู่ไลฟ์ นี่ก็แต่งหน้า
ไปฉี่แป๊บนึงนะพี่มัวขอมือถือหน่อย ลองมาหา
ต้องเก้าอี้เครื่องอยู่ตรง
ของพี่อ่ะเอาไปไหน
นี่เก้าอี้นี่
เมื่อวานไปเล่นเกมกัน
ข้างบน
มาเป็นวัน จริง หรือว่าอีกทีเดือนสงกรานต์ วัน คือจะไปญี่ปุ่นกับพี่ออฟไปเที่ยว แล้วก็ได้มาแล้วก็มีงานวันอาทิตย์ที่ยังไม่ได้ไป แล้วก็ไปเอาแก๊งเก่ง ไป นี่กิน
คาเฟ่ เมื่อวานเหรอคะคาเฟ่ไหนอ่ะ
ก็
โอ้ไปทานข้าว จึกจึกเลยวันนี้จะมากันเปล่าไอคอนสยาม มาไหม แล้วถ้าแบบเปิดมาแล้วแบบเป็นชื่อคนไทยอ่ะ ถึงเริ่มนะคะว่า
อ่านไม่ถูกใช่ไหมกูอ่านไม่ถูก
ชื่อมันยาวอ่ะ
กูอ่านผิด
กลัวกลัว800 คนอยู่
ไม่รู้
พี่อ๋ออันนี้ยังไม่ติดจิว
ฮะ
ยังไม่ติดจิวนะ
Elle Fashion Week นะคะที่
อ๋อติด
ติดอันนี้เลย
สยาม
ติดเลย
ไอคอนสยาม สองงาน
พี่เปียชอบหน้าฝั่งไหน
ไลฟ์อยู่ ชอบฝั่งซ้าย
ซ้ายคือฝั่งนี้
ใช่ ไม่เน็ตไม่ดีอ่ะ
ใช่คนเยอะ
ต้องไปแล้วทุกคนเน็ตไม่ดีเลย
อืม
สั่งใจ ให้ลืมเธอง่ายได้อย่างนั้น ร้อยพันร้ายที่ของฉันไม่เคยจะเจ็บอยู่กับภาพเดิ
เพราะคนไลค์คลิป ไม่ใช่อ่ะ ตัดดีหมดเลย วิดีโอชัดเวอร์
มๆ เรื่องดีๆที่ยังไม่เลือนลบไป
อ่านไม่ทัน
อยากลืมเธอให้หมดใจ โดยใช้เวลาไม่นานไม่ต้องเจ็บ ต้องทรมาน
เห็นขึ้นฟีดบ่อยใช่ไหมเพราะว่าลงเยอะด้วยนะคะ
กับการลืมภาพเธอให้ความจำโดนทำร้ายให้สมองกระทบ
อ๋อ you look beautiful yesterday. Thank you so much.
ให้กลายเป็นของ
It's because of my makeup as well and like my outfits.
เลือนความทรงจำที่เตือนว่าเคย รักเธอ
ความรัก ใช่หรือเปล่า No. เก่งจังค่ะ ดูชื่อสักทีนะ จำได้แล้วเหรอ เฮ้ยลูก้าเหรอ ลูก้า แมว มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย ลูก้าดึงมา อยู่ประเทศอะไรตอนนี้อยู่เกาหลีค่ะ ลูก้าเข้ากล้องด้วยอ่ะงง จึงเหมือนจะ อ๋อดูดูดู โชว์แล้วโชว์ลูก้าโชว์ ลูก้าฉี่ เขาตลก ตลกอ่ะลูก้า โชว์ตูด เพลงที่ร้องมีลงแอปแดงไหมตอนนี้ยังนะคะเพราะว่า เพลงไม่ปล่อยนะทุกคน แต่ดูได้ในแอปนี้นะ เห็นคนลงอยู่นะคะ เจ็บคอ อะไร ทำไม ทำไมคนดูเยอะ ทำไมถึงบางคอมเมนต์มันแบบต้องสกรีนหรอ Are you going to play guitar? No. I can't multitask.
ฉันตั้งใจ ออกมาพูดเอง
เพราะไปกิน
เขาไม่ได้
ช็อกโกแลต
ฉันคิดว่าดี
กินไปหนึ่งชิ้นที่เหลือทีมเอาไปกินหมดเลย
มาบอกความจริงที่เป็น
เขาหิวกันนะคะ อยู่ในงานทั้งวัน
ดีกว่าต้องซ่อนเร้นที่ที่ลับหลังเธอ
So cute มาก ชอบโมเน่มากทุกคน
เธอ
ไม่ค่อยได้แบบดูไลฟ์เลยนะคะแต่ว่าจะเห็น
ก็มีใจให้คนอื่น
ที่คนตัดต่อใน TikTok ใช่ไหม ทุกวัน
เก็บเขาไว้ทำไม
ทุ กวัน
ขอได้ไหมผู้ชายที่เธอทิ้งเมื่อความจริงเธอไม่ได้รักเขารักมันเปลี่ยน
ค่ะ
หรือเปล่า
เสียงป่วยและแหบเสน่ห์เวอร์
เพราะฉันรักผู้ชายที่เธอทิ้ง
จริงหรือเปล่า
ไม่ต้องการให้เขาเธอทำร้าย
โดนตก ทุกวัน เสียงสูงเวอร์
ฉันจะรักเอง
What บล็อก mute mute เลย สิค่ะเพราะไม่สบายนะคะ ทำงานทุกวันเลยไง
ได้ไหมผู้ชายที่เธอทิ้งเมื่อความจริงเธอไม่ได้รักเขารักมันเปลี่ยนใช่หรือเปล่า น่าจะปล่อยเขาไป เพราะฉันรักผู้ชายที่เธอทิ้งไม่ต้องการให้เขาเธอทำร้ายเธอไม่เก็บ
เลิศเลยแหละ เพิ่งหาปุ่ม Live TikTok เจอหรอ
ผู้ชาย
ไม่ใช่ทุกคนคือมันเหนื่อยเข้าใจไหม
ไม่ได้รักเขา
มันเสีย energy อะ
ใช่
แล้วทุกคนจะไปเจอเราหรือเปล่าพรุ่งนี้
เขาไป
มี L Fashion Week นะ
เพราะฉันรัก
พรุ่งนี้มีตั้ง2แบรนด์เลย
เธอที่ไม่ต้องการ
พี่ตั้ม
ทำร้าย
เอาหนูไปออกหน่อยสิเอามาลิน่า ได้ไหม ผมแดงเพราะว่าไฟค่ะ มันสะท้อน
ฉันจะ
ใช่15 14 15มีงาน14ก็มีตั้ง2แบรนด์เลย เมื่อคืนจริงๆแล้วอยู่งานนะคะ How หนูอยู่งานนะ เสร็จดึกเลยเมื่อคืนแบบพี่ FC มาหา ติดบรรยายคืออะไรพรุ่งนี้อยากมาแต่ว่าติด บรรยายเหรอ แปลว่าอะไรอะ ลูก้า เหนื่อยมากค่ะเมื่อคืนเพราะว่า ไปตั้งแต่เช้าเลย บ่ายสอง แต่มันเริ่มดึกอะทุกคนเพราะว่าต้องพูดแล้วก็แอนอะ
ที่ผ่านมาดูเหมือนฉันไม่
ติดไปบรรยายบรรยายคืออะไรอะ
ดูเหมือนฉันไม่มีหัวใจ
บรรยาย อ๋อเขาเป็นพิธีกร
ที่แต่ทำให้เจ็บ
เหรอ พิธีกรอะไรอะ
ให้ช้ำ
ไปฟังได้ไหม
เกลียดตัวเองทั้งที่รู้ก็ยังจะทำเจ็บซ้ำ
เหงาปะ วันนี้แต่งเองค่ะแต่ว่าปกติถ้าออกงานจะไม่ได้แต่งเองนะคะจะมีช่างแต่งหน้า
ๆอยากขอโทษที่ทำ
ประจำที่แบบเลย
แอบห่วงเธอรู้ไหม ไม่ใช่ว่าไม่รัก ที่ทำไปนั้นตัวฉันคน
เห็นคนไปเมื่อวานยังไม่ได้กินแปลว่าอะไร
นี้ก็เจ็บเหมือนกัน
อ่ะ เคยเจอที่สำเพ็ง
ได้เห็น
<laughs> ใช่หรือเปล่า
ยิ่งตอกย้ำให้ฉันยิ่งเจ็บ
สำเพ็งเหรอ ไปทำอะไร
เดินเข้า
ปกติไปสำเพ็งคือไปซื้อสกูชี่ตอนเด็กๆค่ะ
ซับน้ำตาให้เธอ
ไม่ได้ไปแล้วสำเพ็ง
ใคร รังแกเธอมากเท่าไร
ถูกคนเนี่ย
ยิ่งสะท้อนขึ้นมาเท่านั้นถ้าเธอ
โอ้ ไม่ได้กินชาเนาะมันปิด
จากฉัน
กะว่าจะเลี้ยงอะเมื่อวานอะแต่มันปิดทุกคน
ได้ไหม
ยืนรอข้ามถนน เห็นหนูที่ไปสำเพ็งยืนรอข้ามถนนเหรออยู่กับใครอะตอนนั้นน่ะ ถูกคนไหมเนี่ย
ผ่านมา ดูเหมือนฉัน
ว่าสา
ไม่เป็นอะไร
แข็งแรงค่ะ
เธอรู้ไหมฉัน
ฮัลโหล
เสียใจ แต่ไม่รู้จะ
อยู่คนเดียวค่ะ
ไร
หรอ
ยิ่งเธอ
หนูถือของไหม
คนที่รัก
แบบช้อปปิ้งเหรอ
หัวใจ มันก็เหมือนทำลาย
อ๋อเล่นกีตาร์ข้างหลังก็ว่าแล้วทำไมมีคนบอกว่าจะเล่นกีตาร์ไหม
ใจ ของตัวฉันให้ ตาม
<coughs> เล่นไม่เป็น
แอบห่วงเธอรู้ไหม
ไม่เป็นจะที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่รัก ที่ทำไปนั้นตัวฉันคน
พี่พิมพ์ฮัลโหลตึกพิมมี่ พรุ่งนี้ต้องไปกี่โมงจ้าสรุป
ยิ่ง ได้เห็นเธอมีน้ำตา
ต้องย้ำให้ฉัน
ย้ำให้ฉันยิ่งเจ็บ
หนูอยู่เกาหลีค่ะ
เดินเข้าไปหาอยากไปซับน้ำตาให้เธอกอดใคร
ตอนนี้ อยู่เกาหลี
รังแกเธอมากเท่าไร ยิ่งสะท้อนขึ้นมาเท่านั้นถ้าเธอยังรักกัน โปรดอย่าจาก
8 โมงห้างไม่เปิดอีก
ไปให้ฉัน
เราจะเพลงอะไรเลย Rose อะ หนูชอบ Chorus แฟช
Stay a little longer,
อุ้ย เนี่ย
take a little longer to pack up your bags. Moving too fast, make me wanna hate you. So I love to miss you, make a mistake.
สวย
Can't
อุ้ยจะบอกว่ามีเมนแต่ไม่รู้ชื่อเขาอะแบบ pronounce ไม่เป็น
me inside.
K เริ่มด้วยตัว K แล้ว
What if I tangled some
ลงท้ายด้วยตัว O
sea
คือชื่ออะไร
ocean? 'Cause
มีตัว H ด้วย ก่อนโฮ เออใช่คนนี้แหละ เป็นเมนเขา เป็นเมนแต่ว่า ไม่รู้ชื่อ
I'm
อุ้ยต้อง
pieces, don't leave me in pieces. Already having trouble breathing. Please,
ต้อง screen comments
stay a little longer and then walk a little
อ๋อหวีนก่อนชอบเลยอ่ะ จริงๆชอบทุกคนเลยค่ะเพราะทุกคนแบบมีสไตล์
with you. The minute I kiss you,
มีสไตล์แบบ
speak a little softer.
taste ดี
To answer,
ลู
okay,
ลูลู
you can say,
ลูลู
can't control
อุ๊ อุ๊อุ๊
inside them.
เออ
Build
อุ๊อุ๊
us a castle
กะกะ
and leave me in silence.
เออ
What if I tangled somewhere
แล้วนี่ก็มองตามด้วย
into
กะ
the ocean? 'Cause I'm too deep.
เออจะกระโดดหนีเหรอ
Won't you stay?
กะเอ้ย จะตบเหรอโอ้ย เอ้ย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  ไม่น่ารักอ่ะ ลูก้าจะตบเหรอ แมวดูไม่รักรักกันดีตอนนั้นคือชอบกระโดดใส่หัว แบบงง เอ๊ะใครฟ้าเลย ใครฟ้าเลย ตบตบตบ ตบตบ งงว่ะ ตบ ตบตบตบ ตบเลย หลัง อุ๊ย ไม่กล้าละ แต่ก็ไม่ค่อยให้ชอบอุ้ม เดี๋ยว
Too fast.
ไม่เขาจะกระโดดตอนกลางคืนตอนเช้า ตอนตี 4 ตี 5เพราะว่า หิวข้าว โดยหัวแบบว่าเปิดประตูให้ออกไปหน่อย แบบนั้น พรุ่งนี้มาหาด้วยนะคะไอคอนสยาม L Fashion Week เราไปในแบรนด์Studio Unknown กับ Niche P โอเค 4 โมงอะ4กับ 6 โมงหรือเปล่าหรือ6 โมงกับ2 ทุ่มนี่แหละจำไม่ได้ คือกี่โมงเนี่ย15ก็มีเหมือนกันแบรนด์ Silhouette ค่ะ กี่โมงอะไปดูเลยในชาพาสอัปเดตโอเคไหม Two
Tell me
what
special.
เคยจะไปอาบน้ำแล้วแหละ
Pretty. Tell me I'm a little angel.
บ๊ายบายก่อนลูก้า บ๊ายบาย
Tell me I'm dying
โอ้
'cause I'm dying to hear you.
อะไร
Tell me I'm that new thing. Tell me that you love me. Tell me that I got a big heart. Back it up with evidence.
ไปได้
Need it, I don't know why.
อีก5 นาที
It's
5 นาทีไม่จริงอะสิว่าหนูจะไม่ไป
Do anything to make you love me. Give it up if you told me that I'll be number one girl.
เราจะสอบผมดีไหมทุกคน หรือไม่
So what's it gonna take for you to want me?
ทุกคนแต่ว่าพูดจริงว่าตัวจริงผมมันไม่แดงขนาดนี้นะ อันนี้อาจจะใส่ จริงๆจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะบอกว่า
Tell me
ชอบลุค Fenty Beauty มาก
I'm so friendly.
ที่เป็นสีม่วง
Faces.
จึงมาสีชื่อว่าอะไร Jellyfish นะสีแบบ มีแต่กากเพชร
Yeah, I'm dying.
แล้วก็แบรนด์ไทยล่าสุดที่ซื้อมาวันนี้เพิ่งได้นะคะ Thai Boria ไหม ที่ลดราคาเยอะมากถูกมาก เล่นกีตาร์เป็นนิดหน่อย ไม่เก่ง เพราะว่าสายขาดด้วยไม่ได้เล่น เลย ไปแล้ว15งานที่ไอคอนสยามค่ะพรุ่งนี้ก็งานที่ไอคอนสยาม ทุกคน คนร่วมงานเยอะมาก บายเจ็บคอ จริงๆที่สวยมาก เจอที่ไหนอีกอ่ะ ถูกหรือเปล่า ไม่ได้รูปหรอกแต่ว่ารูปที่พี่ลงก็สวยนะ ข้างหลัง ข้างค่ะที่สวย ข้างหลังคือน้องหมา ไม่มีหมาข้างข้างคือผมแน่ๆ ไป ขอบคุณค่ะทุกคนไปแล้วนะ บาย เอาอีกแล้ว เสื้อขาวข้างหลัง ถูกนะ อะไรอ่ะ ข้างข้างคือหมู จริง บ๊ายบายนะ อ๋อใช่ค่ะทำวีเนียร์ค่ะไม่ได้ไปสักที ทำวีเนียร์ค่ะทุกคน
พี่ซอนยา เพิ่งทัก ลูกหมีสัญญาพี่ลูกสัญญาบอกว่า ฟันธรรมชาติมากเลย ทำที่ไหน แต่สรุปทำคลินิกเดียวกันเลย ปล่อยให้เพื่อนยินได้ไงหยุดเดี๋ยวนี้นะ จะทุบนะเนี่ย <coughs> ไม่ได้ไปละ กี่ซี่ประมาณ18ค่ะ18 4 9 9บน9ล่าง ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็20อ๋อ18ข้างบน10ข้างล่าง8ค่ะ ไปแล้ว <coughs>